หมาเห็นกันมันอ้างแขวแมวเห็นกันมันอ้างเล็บ พระเห็นกันมันอ้างพรรษา ทั้งเดียวกับว่าอ้างพรรษาแต่ว่าเจ้าของบวชสองร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน กูไม่ฟังมึง คือจังข่อยจะไปท่าตีอุปัชฌาย์แต่ก่อนเนี่ย ท่าตีทั้งในพี่เด้ แผนข่อยเนี่ยมีหลายอย่างขนาดได้ไม่ยน้อม ไอ้ดีเลยเขาไม่ได้เว้าเด่นเลย แต่ว่าข่อยบ่ไปหาเรื่องไผก่อนเด้มึงอย่ามายุ่งกับกูแต่ก่อนนี่นะ ช่วงมันติดดีนี่บ่ย่านไผเลยนะ ซ่อมแผนไว้ในใจว่าถ้ามึงมายุ่งกับกู กูก็อยู่ของกู รักษาตัวเจ้าของอยู่ป่าอยู่ดงบันดึกล่องเลี้ยนเขาจะไปแจ้งอุปัชฌาย์เขาก็คิดแผนไว้แล้วบะถ้าคือเกิดอุปัชฌาย์มันเล่นงานเท่านี่ พระพรรษาสองกับหาชิกว่าพรรษาตีกันในซึกทั้งคู่แล้ววะ คุณได้เฮาวะ <laughs> วางแผนเออมันสิคุ้มอยู่บ่นะวัดดวงไปเลยนะอย่างน้อยเฮาสองพรรษานี่บ่มีหยังสิเสียแล้ววันเถาะ กับหาสิกว่าพรรษาสิมาเล่นกับเฮานี่ก็ลองเบิ่งกันนะ มันเลยบ่เงิดแต่ก่อนเลย ผู้มื้อนี้ก็บ่เงิดคือกันแต่ว่าหันรักษาความรู้สึกคนบักอย่างคัก บ่เงิดแต่ว่าก็รักษาความรู้สึกคนบักอย่างคักเติบ มันบ่เงิด เออ แฮ่งรักษาความรู้สึกคนบัดนี้คำว่าบ่เงิด โอ้ยข่อยเนี่ย แผนการข่อยนี่หลายอย่างแฮงตัวตอนอยู่ทั้งโลก ตอนบวชใหม่ๆคือกันมันติดดีมันบ่ย้านไผได้ได้ช่วงนั้นนะ เพราะเราเน้นเรื่องวินัยเน้นเรื่อง อ่าข้อวัดปฏิบัติอะไรพวกนี้มันเลยไม่กลัวใครเลย เป็นไงเป็นกันวัดดวงไปเลยพรรษาน้อยเนี่ยอย่างน้อยๆกูก็ไม่เสียหายอะไรมากละวะนะ ต่อยก็คือต่อยเลยอย่างเงี้ย <laughs> ฮะ คนที่พรรษาเยอะๆนะมาเล่นกับพระพรรษาน้อยมันไม่คุ้มนะ เห็นไหมเมื่อก่อนมันคิดอย่างนั้น เอาล่องเบิ้งทำไม ผู้ใหญ่มายุ่งกับเด็กน้อยอ่ะ เออแต่ก่อนเนี่ย วัดดวงไปเลยพูดแล้ว ฮะตีกันแล้วบวชไม่ก็ได้พูดเด้ <laughs> ฮะ แต่ก่อนมันคิดดังสั้นแต่กูมือนี่โอ้ยหมอบแล้วบัดเห็นผู้ใดก็หมอบ ย่านมันผิดใจเข้าเจ้า หมอบไปเบิดล่ะกูมือนี่ เออ รักษาความรู้สึก คน แม้กระทั่งซุมนี่เขาก็รักษาความรู้สึกมัน อยากให้เขาอยู่ในเพศนักบวชได้ คนมาสั่งข่อยกับบ่อืดไม่ใช่น้อมเลย คนมาหักข่อยกับบ่อืดคือกันนะบ้านนี้เขาต้องเอาให้มันได้ทั้งสองทางได้บัดนี้ นี่ เฮ็ดจังได๋ก็สิรักษาความรู้สึกคนที่มามักข่อยพร้อมส่วนหนึ่ง คนที่สั่งข่อยนำส่วนหนึ่งจังซั่นนะ ให้เขาอยู่ไปบัดเอาไปเอามาเขาสิเกิดปัญญาขึ้นมาเอง เห็นบ่ไผเขาไปหาข่อยเขาบ่ปฏิเสธไม่เลย ไม่ปฏิเสธเราจะแก้ปัญหายังไงจะเห็นบ่สันแต่ก่อนเนี่ยผู้ลางคนไปนั่งเฝ้าข่อยเจ้าคอเจ้าคออยู่แม่นบ่แม่น้อม ไปยามใดเจ้าก็เห็นบาดข่อยเฮ็ดจังใดซั่นบาด ข่อยไปห้ามผู้หนึ่งปั๊บก็ซ้ำข่อยห้ามเบิด ถ้าข่อยไปห้ามมันปั๊บมันสิต่อต้านข่อยขึ้นมาทันทีเลย เอาคนอื่นทำไมไปได้เอาแล้วมันเกิดการเปรียบเทียบกันขึ้นมาทันทีเลยไผสิไปก็ได้ เส้นมีบาดนี้สมองปัญญามีต้องเฮ็ดจังใดบัวบ่ซ้ำน้ำบ่ขุ่น เออ เอาเบิด เอาหมดทุกคน ไม่ปฏิเสธ แต่มันปฏิเสธอยู่ภายในของมันเอง ภายนอกก็เหมือนเดิม ข้างนอกนี่คือเก่า เออบ่รังเกียจไผ แต่ภายในมันจะคัดกรองของมันเองโดยสติ สติมันจะ มันจะจำแนกของมันเอง แล้วมันก็อยู่ร่วมได้เบิดบาดนี้ เฮาถ้าลองก็ปฏิเสธบาดไปผูกคอตายเฮ็ดจังไดล่ะบาดสิโยนแต่ว่าเอ้าอันนั้นมันกรรมของมึงก็ไม่ได้เด้บัดเพิ่นคิดเพื่อผู้อื่นพุ่นเด้ เกิดมันมักข่อยแล้วข่อยบ่เว้านำมันจังซี่นะมันไปผูกคอตายเฮ็ดแนวใด เสียอนาคตเขา เกิดมันย้ายวัดนี้น่ะไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ดแนวใดบัดนี้ แต่ว่าหม่องมันสิย้ายวัดนี้เนี่ยบ่ห้าม แต่ว่าเฮ็ดจังใดเฮาสิรักษาความรู้สึกคน เอาจริงๆนะ เกิดมันคิดแค่ เสี้ยววินาทีมันคิดในสิ่งที่ไม่ดีนะมันไปเชื่อความคิดนะ ทำให้เขาเสียอนาคต ทำให้เขา อ่า คิดไม่ดีขึ้นมาจะทำยังไง เกิดมันเอา น้ำยาล้างห้องน้ำมากินจะทำยังไง แต่ว่ามันป้องกันบ่ได้เบิดดอก นี่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิรักษาคนได้มากที่สุดนี่คือวิธีการที่หลวงตาเพิ่นสอนเฮา เพิ่นเว้าบ่หลายเด้เพิ่นสอนเฮาเพิ่นบอกแค่นิดเดียวเท่านั้นแต่เฮาสังเกตเพิ่นบัด ครูบาจะสังเกตหลวงตาการไปการมาการพูดอะไรพวกนี้ เฮามาเรียนรู้เอาใหม่เบิดนี่เฮาคุมื้อนี้ มาเรียนรู้ใหม่